สองอาจารย์ดังทักแรงดวงชะตาชาวราศีสิงห์สิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเวลาที่จักรวาลจะสั่นสะเทือนเพราะราชินีจะลุกขึ้นอีกครั้งเสียงกระซิบของโชคชะตาระวังคำพูดคนใกล้ตัวจะกลายเป็นมีดแทงกลางหลังคนที่คุณไว้ใจอาจเป็นคนแรกที่พาคุณล้มแต่ดวงคุณจะพลิกและกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมถ้าคุณกล้าลุกขึ้น เสียงกระซิบของชะตากำลังเตือนชาวราศีสิงห์ ผู้ไม่เคยยอมแพ้หลังผ่านความอึดอัดมาหลายสัปดาห์บางคนร้องไห้เงียบบางคนระเบิดใส่ตัวเองบางคนท้อจนอยากหายไปแต่พอถึงสิ้นเดือนนี้ดาวเคราะห์หลายดวงจะโคจรเปลี่ยนตำแหน่งโดยไม่ บอกล่วงหน้าเหมือนมีใครบางคนกำลังขีดเส้นทางชีวิตคุณใหม่ใครบางคนที่ไม่ให้คุณเป็นแค่คนธรรมดาเสียงในใจเริ่มดังขึ้น และมันจะพาคุณเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคนที่เคยแกล้งยิ้ม เพื่อความสงบจะเริ่มไม่อดทนคนที่เคยกลัวความขัดแย้งจะเริ่มตั้งคำถามคนที่เคยยอมอยู่ในมุมจะเดินออกมาแบบอไม่แคร์ใคร นี่ไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนใจง่ายแต่นี่คือสัญญาณว่าพลังเก่าของคุณหมดอายุแล้ว และโชคชะตากำลังผลักคุณให้คืนบัลลังก์พลังในตัวที่ถูกปลุกขึ้นมาคุณจะเริ่มได้กลิ่นบางอย่างงอผิดปกติในชีวิตรู้สึกว่าใครบางคนกำลังพูดถึงคุณลับหลังความรู้สึกไม่ไว้ใจจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทั้งที่ไม่มีหลักฐานอย่าเมินมันเพราะสัญชาตญาณคุณ แม่นเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจและช่วงนี้ใครที่เคยทำคุณเจ็บจะเริ่มจ่ายหนี้กรรมคืนทีละคน และปลดล็อกจิตใจเปลี่ยนอนาคตวงชะตาชาวราศีในช่วงสิ้นเดือนนี้มีสองทางหนึ่งยอมอดทนต่อไปแล้วใช้ชีวิตแบบเดิมวนลูกสองกล้าลุกขึ้นแล้วใช้เจ็บเก่าเป็นพลังใหม่ถ้าเลือกอย่างที่สองคุณจะเปลี่ยนทั้งการงานรายได้ความรักและมุมมองตัวเองภายใน สี่สิบห้า วัน การงานจุดแตกหักกำลังใกล้เข้ามาดวงการงานของคุณไม่ธรรมดาเลยตอนนี้มันกำลังจะพาคุณไปสู่สงครามที่คุณไม่ได้เป็นคนเริ่มแต่คุณจะเป็นคนจบเกมเพราะงานใหม่งานเดิม หรือจะทนต่อไป หากคุณกำลังรู้สึกว่าไม่ไหวกับงานนี้แล้วขอให้ฟังให้ชัดวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤษภาคมจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเช่นคนในที่ทำงานพูดจาแทงใจ หรือหัวหน้าแสดงท่าทีที่ทำให้คุณหมดศรัทธานั่นแหละคือจุดพีคที่ดวงของคุณจะเปิดให้เลือกใหม่ ถ้าคุณกล้าตัดสินใจจะเจอเส้นทางที่เหมาะกว่าใครที่อยู่สายงานขายการตลาดงานพรีเซนต์จะมีจังหวะใหม่ๆเข้ามาคนที่ทำงานประจำอาจถูกชักชวนไปทำโปรเจกต์พิเศษ ที่ให้เงินดีกว่าเจ้าของธุรกิจเจอลูกค้ารายใหญ่แต่ต้องแลกด้วยความชัดเจนถ้าโลเลจะพังศัตรูในที่ทำงานเริ่มเผยหน้ายิ้มให้แต่แทงหลังคำทำนายตรงตัวระวังคนที่เคยทำดีจนหน้าแปลกเขาอาจกำลังสะสมข้อมูลคุณเพื่อดิสเครดิต โดยเฉพาะคนที่เกิดในราศีกันเมษพฤษภมีเกณฑ์จับผิดคุณแรงการเงินห้ามไว้ใจใครทั้งนั้น ดวงการเงินสาวสิงห์ปลายเดือนพฤษภาคมนี้เหมือนขึ้นลิฟต์ที่ควบคุมไม่ได้ บางวันรวยลั่นบางวันรั่วเหมือนน้ำทะลุเขื่อนเพราะเงินเข้าแบบปุบปับเงินออกแบบงงๆคุณจะได้เงินจากแหล่งไม่คาดฝันเช่นของที่ลงขายไว้นานแล้วว่าอยู่ๆมีคนทักมาซื้อญาติพี่น้องเอาเงินมาใช้หนี้แบบที่คิดว่าไม่คืนแล้วได้โชคจากของเก่าเช่นเลขที่เกี่ยวกับที่อยู่เก่ารูปภาพเก่าหรือเบอร์โทรเก่า แต่ในขณะเดียวกันคุณจะมีรายจ่ายบ้าบอที่ไม่น่าจะเกิดเช่นคนในบ้านทำของพังเครื่องใช้ไฟฟ้าพังหมด พร้อมกันต้องโอนเงิน ช่วยคนอื่น ทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่พร้อมห้ามให้ใครยืมเงินเด็ดขาดไม่ว่าจะสนิทแค่ไหนถ้าเขาขอยืมเงินปลาย เดือนนี้อย่าให้เพราะจะกลายเป็นหนี้สูญแบบไม่มีทางได้คืนยิ่งถ้าคนที่มายืมเกิดวันพุธ หรือวันเสาร์บอกเลยลืมเงินจำนวนนั้นไปได้เลยความรักใครลวงใครจริงจะรู้แน่ในห้าวันความรักของสาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้เหมือนกำลังโดนทดสอบครั้งสุดท้ายก่อนจะพาคุณไปสู่ความรักที่สมศักดิ์ศรีโสดมีคนเข้ามาแต่ต้องดูดีๆคนที่เข้ามาคุยช่วงนี้จะไม่ตรงไปตรงมาบางคนพูดหวานแต่ใจยังมีแฟนบางคนทำเป็นจริงใจแต่มีเป้าหมายแอบแฝงเช่นผลประโยชน์ทางธุรกิจให้สังเกตว่า ถ้าเขายังไม่พาไปเปิดตัวกับเพื่อนหรือครอบครัวยังไม่จริงจังมีคู่จะชัดว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ความสัมพันธ์ ที่เป็นมาเรื่อยๆจะถูกทดสอบจากเรื่องเล็กที่กลายเป็นเรื่องใหญ่โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องครอบครัวหรือการไม่รักษาคำพูดถ้ามีปัญหาหนักๆระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมและผ่านมันไปได้คู่นี้จะรอดถ้าทะเลาะแล้วไม่คุยกันภายในสามวันมีเกณฑ์เลิกกันแบบไม่ทันตั้งตัว สุขภาพสัญญาณลับจากร่างกายยอที่คุณมองข้ามไม่ได้ดวงสุขภาพของสาวราศีสิงห์ในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ได้อันตรายยอถึงขั้นล้มป่วยแต่กำลังแสดงอสัญญาณเตือนล่วงหน้าถ้าเพิกเฉยจะเรื้อรังถ้ารู้ทันพลิกสุขภาพได้เลยระวังปวดหลังปวดไหล่และเส้นเอ็นสาวสิงอหลายคนช่วงนี้นอนไม่หลับบหรือนอนแล้วไม่หายเหนื่อยบางคนเริ่มมีอาการปวดบริเวณไหล่ขวาหรือ ปวดตื้อที่หลังด้านล่างนั่นคือร่างกายกำลังเตือนว่าความเครียดเริ่มสะสมมากเกินไปให้หลีกเลี่ยงการฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่อยากทำเพราะสิ่งนี้มีผลโดยตรงกับพลังงานร่างกาย ยอของคุณในช่วงนี้คนใกล้ตัวล้มป่วยคุณต้องแบกภาระนอกจากตัวคุณเองแล้ว ยังมีสัญญาณว่าคนในบ้านหรือคนที่คุณรักอาจป่วยแบบเฉียบพลัน ไม่ร้ายแรงถึงชีวิตแต่จะทำให้คุณเหนื่อยทั้งใจและแรงคำเตือนแรงห้ามใช้คำพูดประชดประชันกับคนป่วยเพราะอาจส่งผล ให้เขากลายเป็นภาระทางอารมณ์ในระยะยาวศัตรูภัยเงียบและพลังด้านลบช่วงปลายเดือนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องโชคหรือการเงินที่ต้องระวังแต่ภัยที่มาจากคนกลับร้ายกว่าโดยเฉพาะคนที่เคยสนิทใจแต่ห่างเหินไปช่วงก่อนหน้านี้มีคนพยายามแอบสืบหรือส่งคนมาปั่น คุณอาจเจอคนที่เข้ามาคุยดีทำทีเหมือนเป็นมิตรแต่จริงๆแล้วมีเจตนาแฝงเช่นอยากรู้ความลับอยากจับผิดอยากดูว่าคุณกำลังจะไปทางไหนระวังคำพูดทุกคำที่ส่งผ่านแชท หรือโทรศัพท์เพราะมีโอกาสที่สิ่งที่คุณพูดจะถูกส่งต่อให้คนที่คุณไม่อยากให้รู้มีคนกำลังพูดถึงคุณนน ฮับหลังในทางเสียหายไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหนบางคนก็ยังไม่พอใจ และจะเริ่มโจมตีคุณจากเงาเช่นนินทาคุณให้คนอื่นเข้าใจผิดเอาเรื่องส่วนตัวของคุณไปขยายเกินจริงทำให้คนที่คุณหวังดีเริ่มมาตีตัวออกห่างจากคุณอย่าตอบโต้ด้วยความโกรธให้เงียบแล้วใช้ความสำเร็จตอบกลับแทนเพราะกรรมจะกลับไปหาเขาเร็วมากภายใน ยี่สิบเอ็ด วันคำเตือนแรง หากเลี้ยวไม่ทันชีวิตจะพังนี่คือคำเตือนแรงที่หมอปลายต้องทักดวงของสาวราศีสิงห์ช่วงนี้อยู่ในช่วงเสี่ยงที่อารมณ์จะพาไปสู่การตัดสินใจผิดพลาดคุณอาจพูดบางคำ แล้วเสียคนหรือตัดสินใจบางเรื่องแล้วเสียทั้งอนาคตอย่าลาออกจากงานเพราะอารมณ์ถึงแม้คุณจะเบื่อแค้นหงุดหงิดแต่อย่าลาออกเพราะอยากเอาชนะเพราะหลังจากนั้นคุณจะตกงานเกินสามเดือนและเจอช่วงที่เงินขาดมือจนนอนไม่หลับทุกคืน ห้ามงอนเงียบกับคนรักเกินสามวันคนที่คุณรักช่วงนี้ใจไม่มั่นคงและ พร้อมเปลี่ยนใจได้ง่ายถ้าคุณงอนเฉยๆไม่อธิบายไม่พูดไม่ถาม เขาอาจมองว่าคุณหมดใจและเปิดช่องให้คนใหม่เข้ามาแทรกทันที ห้ามตัดสินใจเรื่องกู้เงินซื้อบ้านรถหรือของชิ้นใหญ่ดวงของคุณตอนนี้ไม่เหมาะกับการผูกพันระยะยาวด้านการเงินเพราะจะมีภาระที่ซ่อนอยู่โผล่มาทีหลังเช่นผ่อนแล้วโดนดอกเบี้ยบานมีคนอื่นก่อนนี้เพิ่มจากชื่อคุณเอกสารมีปัญหาโดนหลอกโดนโกงถ้าจำเป็นต้องตัดสินใจให้รอหลังสิบมิถุนายนไปก่อน เคล็ดลับเสริมดวงสไตล์หมอปลายไม่ต้องงงไม่ต้องกลัวในช่วงที่ดวงเปลี่ยนแรงแบบนี้คุณไม่ต้องไหว้เทพเจ้าเก้าสิบเก้าองค์แค่ทำตาม นี้อย่างจริงใจดวงจะดีขึ้นแบบทันตาให้อภัย คนที่ทำร้ายคุณโดยไม่ต้องติดต่อกลับอย่าแช่งอย่าฝันถึงอย่ารอให้เขากลับมาขอโทษเพราะสิ่งที่เขาทำ จะกลับไปหาตัวเขาเองภายในสามเดือนให้คุณแค่พูดกับตัวเองว่าฉันให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับแต่เพราะฉันจะไม่แบกความเจ็บนี้อีกต่อไป และอธิษฐานกับน้ำสะอาดก่อนนอนสามวันติดก่อนนอนให้พูดกับแก้วน้ำสะอาดว่า ขอให้สิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวฉันขอให้ความเจริญงอมเข้ามา แล้วดื่มจนหมดทำแบบนี้สามวันติดแล้วสังเกตว่าชีวิตคุณจะเริ่มเปิดทางใหม่แบบแปลกๆเขียน ชื่อคนที่คุณรู้สึกว่าเป็นพิษใส่กระดาษแล้วฉีกทิ้งไม่ต้องเผาไม่ต้องไหว้แค่เขียนชื่อหรือคำเรียกของเขาลงกระดาษพูดว่าฉันขอตัดความผูกพันที่เป็นพิษนี้แล้วฉีกกระดาษนั้นทิ้งลงถังขยะจบไม่ต้องทำพิธีอะไรทั้งนั้นคุณจะแปลกใจว่าหลังจากนั้น เขาจะค่อยๆหายไปจากชีวิตคุณแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยสรุป คุณกำลังจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ใครก็หยุดไม่ได้ดวงชะตาสาวราศีสิงห์ในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คือ โค้งสุดท้ายของบททดสอบหนักหน่วงในรอบปีถ้าคุณกล้ารับมือกล้าเผชิญกล้าปลดล็อกคุณจะเป็นคนที่พลังแรงที่สุด ในจักรราศีภายในกลางมิถุนายนอย่ากลัวความเงียบอย่ากลัวการจากลา เพราะมันคือการเปิดทางให้สิ่งใหม่ที่สมศักดิ์ศรีคุณเดินเข้ามา